สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ขวัญใจชาวบ้านนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของการ พักชำระหนี้ 2 เดือนนะฮะที่ทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ยได้ประกาศออกมาว่าอยากจะช่วยเหลือเจ้าของกิจการหรือว่าคนที่โดนผลกระทบนะฮะ ร้านต่างๆ ที่ต้องปิดตามมาตรการของภาครัฐนะฮะ จำนวน 10 จังหวัดนะฮะในพื้นที่ควบคุมแล้วก็จังหวัดอื่นๆที่ ต้องโดนผลกระทบไปด้วยนะจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจข้อมูลตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังสักเล็กน้อยก่อนละกัน วันหลังมีเวลาว่างๆนะฮะเดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้นะครับผม ส่วนคนที่ เอาแต่แรกเลยนะ คือใครที่อยากจะเข้าร่วมโครงการตรงนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าต้องเป็นลูกจ้างนายจ้างหรือว่า สถานประกอบการที่โดนผลกระทบเท่านั้นนะครับ จนทำให้ไม่สามารถเปิดร้านได้ ไม่สามารถที่จะ ทำธุรกิจต่อได้ทางธนาคารกสิกรไทยนะฮะก็ ช่วยเหลือลูกค้านะครับเป็นเวลา 2 เดือน โดยที่จะพักชำระหนี้นะฮะตามมาตรการ ไม่ว่าจะเป็นร้านนวดร้านสปาร้านเสริมความงามนะหรือว่าร้านขายของในห้างสรรพสินค้า นะฮะ คือลูกหนี้เนี่ยจะต้องไม่เป็น NPL นะฮะณวันที่มาลงทะเบียนมาตรการช่วยเหลือนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับคือวันนี้เนี่ย วันที่ 1 สิงหาคมแล้วนะแต่ว่ายังลงทะเบียนได้อยู่ จริงๆเขาให้เปิดลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ แต่ว่ายังสามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 นะครับ แล้ว ถ้าไม่รู้จะลงทะเบียนอย่างไรนะฮะสามารถไปติดต่อนะครับตามเบอร์ตรงนี้ได้หากว่าท่านผู้ชมเนี่ยไม่ต้องการที่จะไปธนาคารโดยตรงนะครับเขาก็จะมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่ดูแลอยู่นะฮะ ลองโทรเข้าไปสอบถามก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการติดต่อและประสานงานด้วยเพราะว่าช่วงนี้นะฮะถ้าไปที่นั่นเยอะๆเนี่ยอาจจะสุ่มเสี่ยงสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าโควิดเนี่ยมันยังไม่ได้หมดไปนะแล้วก็ยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ผมขึ้นเบอร์ที่หน้าจอตรงนี้ไปแล้วนะครับแล้วทางเว็บไซต์ตรงนี้เนี่ยเป็นแฟนเพจ Kbank Live นะครับผมของธนาคารกสิกรนะฮะข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนแน่นอนนะครับของธนาคารกสิกรนะ สามารถยื่นลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 19นะถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 เท่านั้นนะครับผม โอเคครับผมในส่วนอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้ผมคงจะไม่พูดมากแล้วเพราะว่าผมจะมาแจ้งข่าวสารเฉยๆส่วนใครที่อยากให้ผมเนี่ย เจาะลึกในส่วนไหนหรือว่าเน้นย้ำไปในหัวข้อ ของการหาสินเชื่อหรือว่า อาชีพไหนก็ตามแต่นะครับสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับ ทางขวัญใจชาวบ้านยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมแล้วก็เลิกคิดว่าผมเป็นหน้าม้าของธนาคารได้แล้วนะฮะ <laughs> ผมไม่ได้เป็น ผมก็ลูกค้าเหมือนกันเนี่ยหลายคนคิดว่าผมเป็นหน้าม้านี่ทำไมเนี่ยทรงผมเหมือนเหรอ <laughs> โอเคนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้กันครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ